ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ AEMMY CHANNEL นะคะทุกคนค่ะ นะคะ Good morning นะคะทุกคน Good morning นะคะสำหรับเช้านี้นะคะทุกคน เป็นอย่างคือว่า Good morning วันตีวันนี้น้องเอ็มถ่ายคลิปตอนเช้านะคะ เป็นเช้าที่แสนจะสดใสมาก เพราะว่าน้องเอ็มยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นบอซักค่ายอย่างอยู่พี่น้องค่ะ โอ้ยนอนไปเล่นโทรศัพท์นอนเว้าโซเลเมาม้อยกับอันนี้ ไปจนแจ้งจังปางพนาโอ้ยพนาทุกคนอันนั้น ก็สิวายว่าตีเป็นอย่างกอว่าสินอนดึก ไปโหลดแอปเอซามาเล่นพี่น้องค่ะ ไปโหลดแอปเอซามาเล่นแล้วก็เราก็แบบได้เจอชาวต่างชาติ ซึ่งอ่าได้เจอเพื่อนคนจีน เอ้ย เพื่อนคนเกาหลีนะคะ ก็เลยว่าได้เปิด dictionary เปิด dictionary คุยกันนะคะทุกคนค่ะ เปิดดิคุยกันกับแบบบ่ค่อยรู้เรื่องดอกกันงงๆเศร้าๆเขาก็เป็นคนเกาหลีเนาะทุกคน เขาก็อ่าสื่อสารภาษาอังกฤษได้ a little bit นิดนึงนิดนึง ซึ่งเฮากับแบบเฮากับมีความรู้อยู่นิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยสื่อสารกันอ่าพอรู้เรื่องแบบพ่องูป้าป่าเขาก็เป็นคนเกาหลีจังซี่นะเขาก็เว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยแบบบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยเก่งปานใดแต่ว่าเขาน่ะเป็นคนมักประเทศไทย แล้วเขาพูดไทยได้บางประโยคแล้วก็แต่ว่าเขาฟังภาษาไทยได้บางประโยคเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะนั่นแหละทุกคนก็เลยเป็นเหตุให้น้องเอ็มนะคะ ได้นอนเช้านะคะทุกคนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะคะทุกคนดูขอบตา ขอบตาดำว่าไม่มีแพนด้านะคะ ทุกคนเช้านี้นะคะ ก็เมื่อกี้กำลังเข้าไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยไปพ้ออีแม่เนาะทุกคนคุณแม่นะคะ เพิ่นเฮ็ดแนวกิน เพิ่นได้หน่อไม้มาหมกตัวโอ้ยหน่อไม้พะนะอื้อหมกหน่อไม้เนาะทุกคนค่ะเป็นตาแซ่บคักหมกหน่อไม้ใส่แบบ ใส่ผักขาใส่ผักอิหยังหลายๆอย่างนะคะ ทุกคนแบบหมกหน่อไม้สมุนไพรเนาะทุกคนแบบเป็นวิธีบ้านๆนะคะ คุณแม่ก็กำลังลงมือทำเนาะน้องเอมก็สิไปซอยคุณแม่เฮ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆในบ้านนานะคะเป็นจั่งใดทุกคนก่อนสิไปเบิ่งเนาะก่อนสิไปเบิ่งวิธีทำนะคะ ทุกคนก็สิพาย่างอ้อมเรือนซะก่อนเดี๋ยวไปเข้าครัวทางพุ่นนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆในบ้านเอมี่เนาะทุกคนค่ะ เป็นบ้านป่าเนาะทุกคน เป็นสาวบ้านป่าบ้านไร่นะคะ นี่ก็จะมีปลูกบักพริกปลูกดอกไม้อีหยังปลูกกระจายกระจายไปทั่วทั่วแดนนะคะ นี่เออนะ พาชมท้องทุ่งนาก่อนที่จะไปเฮ็ดกับข้าวเอาอีพ่อเฮ็ดหยังนั่นพ่อ ปลูกบักแปบ แต่เสาแต่เสี้ยวนะคะพาเบิ่งคุณพ่อปลูกบักแปบ บักบักบักแปบทั่วแปบมันเป็นแนวใดคือทั่วผู้นี่ โอ้คล้ายๆถั่วลันเตาแต่ว่ามันจะเป็นลูกเป็นป่องๆมันบ่เป็นหน่วยใหญ่ๆมันบ่ที่เขากินกับอัน เมี่ยงอะแม่นบ่ทุกคน
คน
มักถั่วแปบแม่นบ่ทุกคนน้องเอ็มบ่คุ้นเนาะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ฮื้ออีหยังผักอีหยังฮื้อแม่ฮื้อ ผักลำบ่ ผักหล่ำนะคะ ทุกคนทุกคนเคยเห็นไหมผักหล่ำที่มันจะเป็นเม็ดตาสีแดงๆแบบนี้ ที่อ่าคุณครูโรงเรียนมัธยม หรือว่าโรงเรียนอนุบาลเขาจะชอบเอาไปทำประติดนะทุกคนนี่เออจะเป็นหมากตาดำตาแดงเนาะแม่นบ่เพิ่นฮ้องแม่นบ่ทุกคน เออเอาไปทำตาตุ๊กตาเอาไปทำอ่างานศิลปะได้หลากหลายรูปแบบนะคะทุกคนค่ะผู้ลางคนมีหัวคิดศิลปะเนี่ยก็เอาไปทำเป็นรูปที่มันสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะกลายเป็นซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ใบมันนะคะหารู้ไหมว่ามีประโยชน์มากๆนะคะในการนึ่งกินกับป่นก็คือแซ่บแหงแซ่บเวอร์แซ่บนัวนะคะน้องเอ็มกินแบบกินแบบโอ้ยผมจากยาจากเศร้านะคะหนึ่งผักเป็นคนที่มากินหนึ่งผักลำแห้งหนึ่งผักลำก็ผักชะย่าใส่ละต้นใบชะย่าอยู่ใส่ฮึ ใบชะย่านะคะทุกคนแต่ก่อนนี่แบบมุ้ยขนาดฝนนี่มันผักมันแตกยอดหลายแห้งนะคะช่วงนี้ก็คือเป็นหน้าฝนนะคะแต่ว่าบ้านน้องเอ็มก็คือน่าจะมีแม่แรงก็คือแม่แรงก็คือน้องเอ็มเอง <laughs> นะคะโอ้ยล่อเล่นว่าได้เป็นแม่แรงดอก เป็นแม่โป นี่เออเห็นบอบรรยากาศบ้านน้องเอ็มนะคะร่มรื่นสงบร่มรื่นจังเป็นพัฒนาจังเป็นพัฒนาบางทีล่ะนี่อันนี้ก็เสียทับข้อตาย <laughs> ลมมาว่าอันนี้ลมพายุมาแรงนะคะทุกคนเดี๋ยวคุณพ่อก็จะทำการต่อเติมบ้านอีกนะคะเดี๋ยวรอคุณพ่อว่างงานก่อนเพราะว่าคุณพ่อช่วงนี้ก็คืองานเยอะมากนะคะโอเคกว่าจะได้เข่าคั่วโดนจะเหลือเกินนะคะทุกคนก็จะพาทุกคนมาดูนะคะวิธีการทำหมกหน่อไม้สมุนไพรเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
แม่ลืมกินดูผัก
นะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังตำ ตำหน่อไม้ที่ทำการปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออภัยในความโปรเปื่อยนะคะทุกคน <laughs> ขออภัยในความสนุกอาสาสุดนอนนะทุกคนสุดนอนเนาะอืม
อันนั้นเดี๋ยวไปเอามาให้
เป็นไหน
ชิมชิมชิม
โอ้ซิมเดี๋ยวเลยบอก
เออชิมแล้วจังหมกมันจางมันเค็มมันพอดี
อันนี้คุณแม่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นี่สิมีอีหยังแน่อีแม่
นี่ก็ไม่ผักกระแยงแห้ง
บอกะมีหน่อไม้ที่ฝานมาแล้วมันบอมีหน่อไม้ที่ฝานมาแล้วต้มแล้ว
ข้าวเบื่อ เออฝานต้ม ฝานต้มให้จืดเรียบร้อยแล้ว
แมน
แต่ที่นี่เขาก็ตำข้าวเบื่อยะนาง
แล้วก็มาปรุง อืม
ตำข้าวเบื่อยะนางใส่พริก
ใบผักกระแยงแล้วก็จังปรุงรสปกติเลยพี่น้องค่ะผู้ใดมักเค็มมักหวานจังใดก็ใส่ลงไปเลยนะคะผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายสรุปค่ะใส่ไปเบิดห่อแบบนี้เลย
แม่น ใส่แล้ว ใส่แล้ว
<laughs> ไม่ต้องใส่แบบเท่นี่เด้ใส่เบิดถุงเลย
ที่นี่อัน
เออ
ผู้อันลังคนก็หลายสูตรลูกผู้ลังคนก็เฮ็ดใส่สูตรอัน
เออแมนบอ
หมูสับใส่น้ำ
แมน
อืมผู้ลังคนเขาเจ้ามักหมูมักอันนั้น
อันนี้คือผู้ลางคนสงสัยว่าเป็นยังต้องตำตำเพื่อให้หน่อไม้มันละเอียดนะคะทุกคนค่ะเออ
แล้วนุ่มให้มันนุ่มลูก
เพื่อให้หน่อไม้มันนุ่มมัน
เออ
มันแบบว่ามันมันกินง่ายกว่ากันดีกว่าแบบว่าเฮาเฮาหมกแบบเนียงที่มันแบบแข็งๆนะคะทุกคนเออ
ถ้าเราตำมันก็จะมีความนุ่มอยู่ในตัวของมัน
พอเนี่ยเป็นแม่สีเลื่อนกันได้แบบนี้คุณแม่จะไปเอาผักขาเหรอ
เออจะไม่ไปเอาผักขาตัวนี้จานรองอันแนวเฮาสิอันมกนะลูก
เขาเรียกนั่งแบบคุณรัชสตรีบอก โอ้ยสมัครคือเห็นเนาะ
เออ เดี๋ยวเอาผักขามาใส่ก่อนครับเดียว
ตำตำไปเลยนะคะ ทุกคนตำให้มันแหลกเนาะทุกคนคุณแม่กำลังไปเอาผักขามาใส่ให้มันหอมๆผักกระแยงนะคะ ช่วงนี้มันไม่ใช่แบบ มันโมเมนหนาลงหน้าเนาะทุกคนคุณแม่ก็จะทำเป็นผักกระแยงแห้งแบบนี้นะคะ ผักกระแยงแห้งแบบสำเร็จรูป แต่ก็ยังหอมเหมือนเดิมนะคะ เวลาเอามาใส่แกงหน่อไม้อย่างสิมันก็แซ่บคือเก่านะคะ ทุกคน เออ ในกล่องอาจจะดูตัวใหญ่ๆตั้งตันในเด้อทุกคนตัวจริงกระตันคือกันค่ะ มองให้มันเป็นศิลปะนะคะ เพราะว่าเรากินข้าวอร่อย กินข้าวแซ่บนะคะ ทุกคน อืม เป็นอะไรผัวน้ำเขาบ่เนาะอวดดึงลืงอยู่สิมีไผมามักเนาะทุกคน โอ้ยนี่นะคะ ทุกคน แต่ก็สามารถชิมได้นะคะ ชิมปรุงรสได้นะคะ ชิมว่าเฮามักซำใดแล้ว มันมันเค็มมันหวานมันจาง ตามที่รสชาติเฮาต้องการหรือยังเฮาก็ใส่ไปเลย ต้องการเพิ่มอะไรนะคะ ก็ใส่อีกนะคะ ทุกคนแซ่บเนาะแม่เนาะแซ่บจิ้มแล้วแซ่บโอ้ยรสใส่อีก <laughs> จิ้มก่อนมันเป็นยังไงเนาะอืมนัวเหรอเด้อทุกคน นัวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน่อไม้ที่ตำเสร็จนะคะ ทุกคนค่ะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆผู้ลางคนก็สิบ่เห็นนะคะ เออ อาจจะบ่เห็นหน้าน้องเอมนะ
เขาสิหนึ่งใส่ซึ่งบ่ลูกเขาสิหนึ่งใส่ซึ่ง
นี่ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ เออ นี่นะคะ ทุกคน เออ ใส่ไผ่ผักขาหมักคักผักขานี่
อืมหอมหอม
หอมหอม
ผัก
ผู้ลางคนบ่มักเพิ่นก็สิว่าเหม็นเนาะ
สดๆจากสวน
แต่ว่าเฮาหอมแล้วเฮาก็ได้ผู้ลางคนบ่ถูกเนาะผู้ลางคนแบบผิดกรรมผิดเวรเพิ่นผิดกระบูน
ค่ะมันหอมมันเป็นยาเลือดแต่ลูก
นะคะ เออ
เขาเอิ้นชะอม
แต่ว่าน้องเอมบ่เคยบ่เคยมีอิหยังบ่เคย
คนเด้อลูกเด้อคนใส่กัน
ลาเคยแพ้อิหยังบ่แต่ว่า
บ่
บ่เคยแต่แนวกินก็บ่แพ้ผู้อื่นแพ้อาหารทะเลผู้อื่นแพ้นั่นแพ้นี่อีเอมบ่แพ้อิหยังจักอย่างกินเบิดงงเจ้าของก็จังว่าผู้ใหญ่ผู้เตอยู่จังซี่ล่ะเนาะทุกคน
อ่ะคนคนบ่เลยลูกคน
ก็เลย ก็เลยผู้ใหญ่อยู่จังซี่นะคะ อืมลีลาวดี อ่า เป็นสาวลีลาวดีแล้วมื้อนี้เฮาเพราะว่าต้องทำตัวเป็นนางเอกแม่เป็นแม่ศรีเรือนนะก็เลยมาทำกับข้าวกับแม่แต่เช้าเพราะมันยังดอกบ่ทันได้นอนนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนหมกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะว่าหน้าตาหมกหน่อไม้สิเป็นจังไดเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งพร้อมนะคะสิกินแบบยั่วๆกันแล้วทีเดียวนะคะ ทุกคนนี่ เออ หมกหน่อไม้สมุนไพรของเรานะคะ อืม เสร็จหรือยังคะคุณแม
ใส่มาขึ้น่ เดีย
นี่เออโอ้ยน้ำตำหมกหน่อไม้ของเรานะคะ
ว
ทุกคน นี่ก็จะมีผักอย่างนี้ผักอัน
เออผักกระทกโลก
ใบบากระทกโลกนะคะทุกคน
อย่างซื้อเพิ่นอันมวนๆนั่นล่ะลูกเออผักสับปะรด
สับปะรดสับปะรด อืม หมกหน่อไม้ของเฮ้านะคะ ทุกคน วันนี้เมนูก็จะมีแบบแต่อาหารอีสานนะคะ ให้คุณพ่อได้ชิมเนาะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ทุกคน ก็จะมีข้าวเหนียวตำแจ่วอหย่างเบิ้งที่หลักขั้วบ้านๆพี่น้องคะขั้วบ้านๆนะคะบรรยากาศแบบบ้านๆคุณพ่อก็จะกินแบบว่า หนึ่งอันอย่างก่อต้มหน่อไม้กับแจวปลาแดกนะคะ ทุกคนค่ะนี่สำหรับนะคะ สำหรับของเรานะคะสำหรับของเราก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเออ
อันนู้นก็เอาไปนั่งก่อน
นี่ นะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้วแม่พ่อแล้ว
บอก
น่ากินไหมคะ <laughs> น่ากินไหมคะนะคะ ทุกคนค่ะ พี่สาวก็กำลังเตรียมตัวไปทำงานเฮ็ดอหย่างกินมาเนี่ย
ส่งมามา
กินเขาวบะซวงกินตัวมะมาแทนนะคะพี่สาวโอสมพรเนาะหุ่นดีนะคะ
ไม่ตาลูก
<laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปหมกหน่อไม้นะคะ ทุกคนค่ะน้องเอ็มกับสีผ้าให้พี่น้องได้เบิงวิธีการหมกหน่อไม้และก็ช่วงบรรยากาศยามเช้าของน้องเอ็มนะคะ ทุกคนค่ะเออมาเบิงวิธีการหมกหน่อไม้และก็ช่วงบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะคะ ส่วนนะคะสำหรับของเรานะคะ จะไปกินในคลิปหน้าทุกคนต้องรอติดตามนะคะ ทุกคนโอ้มีแต่แนวหยั่วๆด้วยทุกคนแจวปลาแดกคุณนะมกหน่อไม้กำลังหอนๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะโอเคค่ะไปแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ